แม่อ้อมมายาฆ่าเชื้อให้นางแขไขมันกิน มันกินนิดเดียวเองอะ เนี่ยเอาไปไว้ใต้รถไอ้อ้วนอะแม่อ้อมต้องเอาไว้ตรงนู้นมันไม่ยอมมาไง มันกินนิดเดียวเองนะแต่มันยังวางอยู่ นางนภานี่ออกมาข้างนอกเลยตามแม่อ้อมออกมา คือจะกิน แต่นางแขไขเนี่ยถ้ามันไม่กินก็คืออาจจะเป็นไอ้ส้มหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ช่างมันให้มันกินไปนั่นแหละ ยังไงมันก็มียาอยู่ในนั้นมันกินไปนิดเดียวเองค่ะ เห็นมันไหมอะไกลมากแม่อ้อมเดินไปเมื่อกี้ เนี่ยมันนั่งอยู่ เนี่ยค่ะ อะไร อะไรนางนภาอะไรเออ ครึ้มด้วยอากาศร้อนด้วย ไม่รู้จะตกหรือเปล่าพยากรณ์อากาศไม่เห็นจะตกเลย เนี่ยกิน ไม่รู้จะช่วยมันยังไงล่ะก้างติดคอเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่ยาให้มันแล้วเนี่ยสงสัย ต้องใส่ยาแก้อักเสบอีกแล้วละมั้งเนี่ย นั่น มาแล้วค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาแล้วนางดำมาแล้วมาแล้ว อ้าวดีนะยังไม่ทำนะเนี่ยเพราะไม่รู้ยังไง อ่ะ
มันยังมีน้ำนมให้ลูกมันป่ะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเงานางดำมันทำไมเนี่ย เอาเอาเข้าไป เอาเอาเข้าไป แม่ดมกันใหญ่แม่เอาแน่แน่แน่มีขู่กันเอาแน่ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ จะได้ทำให้กินอืม อย่าทะเลาะกัน นมใหญ่ได้กลิ่นมันไหมน่ะ ได้กลิ่นมันไหมอันมีตบมีตบมีตบมันอีก <laughs> กลิ่นมันหายไป <laughs> คือท่าทางก้างจะติดคอมันนะแต่แม่อ้อมให้มันกินยาแก้อักเสบไปแล้วนะ อืม นางดำกินนิดเดียวเองนี่ ฮะ ตามมากินนิดเดียวนมเหี่ยวนมแห้งแล้วเนี่ย เก่งนะมันจำได้มันไปอยู่ตั้งเจ็ดวันนะมันยังไม่ลืมเลยนะ วิ่งกันมาดงเด้งดงเด้งเนี่ย เออ ไอเอียไปนอนอยู่นู่นค่ะนู่น สนใจอะไรที่ไหนมันเนี่ย กินนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็ไอไอแสนไอหมื่นก็ไม่ได้หิวแล้วค่ะกินไปอย่างนั้นแหละ อืมนางนภาวันนี้สามซองนางแขไข่แม่อ้อมใส่ยาไปให้เม็ดหนึ่งนะก็กินไปหน่อยเดียวนะแล้วก็ให้นางนภาไปซองหนึ่ง นี่วันนี้สามซองนะ ดูนางดำทีนี้ ลูกมันไม่รู้ลูกมันรู้ลูกมันวิ่งตามหามันแล้วเนี่ย กินให้หมดนะ อืม แม่อ้อมไปก่อนแล้วมันมืดแล้วค่ะ อืมวุ่นไปวุ่นวายกับมันไปดมมัน ไปดมมัน มันไม่สนมันแล้ว ทั้งมือ เอีย เอีย น่ะจานหนึ่งไม่ไปกินน่ะโอ้ยรักกันเหลือเกินนะ ฮะ รักกันเหลือเกินทำไมไม่ไปกินเนี่ย จานเบ้อเร่อเลยวางไว้ให้อ่ะหาดำ ฮะ ฮะ นั่นแหละเอีย เออ วันนี้ให้ซองหนึ่งเต็มๆเลยไม่ได้แบ่งกันเลยไม่ได้แบ่งกับใครเลยดูมันดิฮะมันก็ยังมาหาแม่อ้อมเหมือนเดิม อืมดูมันเลียขาแม่อ้อมด้วยนะ เลียขาเลียขาอืมเลียขาแม่ นางดำมันมาเลียขาแม่อ้อมอืม ดูสิคะ อืม อืมอืม อืมมุดขาเนี่ยมุดขา ดูสิคะดูมัน ไอ้ส้ม จะเล่นไอ้เอียจะเล่นไอ้เอียไอ้ส้มยักษ์จะเล่นไอ้เอียเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นางดำมองอยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ จะเล่นไอ้เอีย จะเล่นไอ้เอีย อืมอืมเอาละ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 นี่มองอยู่ฝั่งนี้เอาละเอาละ ดำไปจัดการมันเลยลูกเร็ว เร็ว ไปจัดการไอ้ส้มเร็ว เร็วไปจัดการส้มเร็ว เร็วเร็วลูกไป ไปเร็ว มาเร็วมามามา มาเร็ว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 ไปจัดการไอ้ส้มก่อน ไม่กินแม่ให้ไอ้ส้มมันนะลูกอ้าวไอ้ดำนั่นไปกินละกลับบ้านไปลูกไปไปดูลูกไป ไปดูลูก เร็ว ความดุมันหายไปไหนเนี่ยฮะ <laughs> ไอเอียมุดอยู่ใต้นี้ค่ะ อย่าได้ให้ลูกมันเห็นแม่อ้อมนะอุ้ยมันเห็นแล้วแม่อ้อมต้องรีบกลับก่อน